สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ ประกาศยังไม่มีอะไรเด้งขึ้นมานะครับฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มโอกาสจับคู่ยังไม่มานะตอนแรกคิดว่าน่าจะมาวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไม่มาแล้วก็เราลุ้นในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับใครจะเปิดในช่วงเวลานี้ไม่ห้ามเลยนะ โอกาสเกลือก็จะเยอะแน่นอนนะครับคือมันต้องมีคนเปิดได้แหละ แล้วพอเปิดได้ก็จะต้องขิงนะครับแต่ว่าคนที่เปิดไม่ได้จะเยอะนะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่ารอเพิ่มโอกาสจับคู่จะดีกว่านะครับคู่นัตสึบวกเอลซ่ามาแน่นอนอีกหนึ่งครั้งในช่วงเวลาที่เหลือนะก็ไม่รู้ว่าจะมาในตอนไหนนะครับโดยปกติเนี่ยน่าจะมาประมาณสักสัปดาห์สุดท้ายนะครับส่วนการเพิ่มโอกาสจับคู่แบบวนไปวนมานะครับน่าจะมาทั้งหมดเนี่ยอีกประมาณสัก 3-4 ครั้งนะในช่วงเวลาที่เหลือนะครับก็รอนะครับจังหวะเหมาะสมนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เลยครับทั้งนัตสึแล้วก็เอลซ่าใช้งานดีทั้งคู่นะครับส่วนคนที่เปิดได้ตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ถามเข้ามาว่าต้องหาเพิ่มเติมไหมอันนี้มันขึ้นอยู่กับทีมของเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะครับถ้าชอบพิเศษก็ตามล่านะครับถ้าขาดตำแหน่งตรงนั้นจริงๆนะครับก็ถือว่าน่าสนใจไปดูคลิปรีวิวก่อนก็ได้นะครับตัวของนัตสึเนี่ยเป็นตัวชนใกล้สายพลังถ้าเกิดขาดตำแหน่งตรงนี้จริงๆเนี่ยมันใช้ได้ดียาวนานเป็นปีแน่นอนนะครับส่วนตัวของเอลซ่านะครับแม้ว่าจะ reset skill รัวๆแต่บางจังหวะบางรอบเนี่ยก็ออก damage skill รัวเช่นเดียวกันนะซึ่งออกปุ๊บนะครับพวกธาตุน้ำก็หายเกลี้ยงครับฉะนั้นเนี่ยดีทั้งคู่ครับการใช้งานนี่ไม่เหมือนกันนะครับ collabo รอบนี้ Fairy Tail นะครับจะจบลงครับทำไมตรง pass เนี่ยมันบอกว่าไปจบวันที่ 31 ตรงนี้ผมว่าน่าจะผิดนะเพราะว่าประกาศของตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่าเป็น 29 นะครับ คืออันนี้อาจจะหมายถึงเวลาของ pass หรือเปล่านะเพราะว่า pass เนี่ยจะอยู่แบบเต็มเดือนนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบยังไม่ได้เติมนะครับอันนี้แนะนำก่อนนะคนที่จะเติม pass เนี่ยต้องเก็บแต้ม pass ให้ครบก่อนนะครับซึ่งตัวเล็กๆเนี่ยเขาบอกว่าซื้อนะครับ Ranger Pass ครับได้ถึง 1 วันก่อนสิ้นสุดซีซั่นก็เรียกได้ว่าซื้อแล้วก็มากดรับย้อนหลังได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ประกาศอันนี้นะครับ collabo Fairy Tail เนี่ยจะจบในวันที่ 29ผมคิดว่าสรุปน่าจะเป็น 29 นะแล้วก็ 30 31 ลุ้นกันนะครับในส่วนของกิจกรรมฮาโลวีนมาก็เห็นไม่มาก็ไม่เห็นนะอันนี้ลุ้นพร้อมกันนะครับส่วน Ranger นะครับธีมฮาโลวีนจะเป็นเดือนหน้านะพฤศจิกายนนะครับ โอเคก็เข้าสู่คลิปวันนี้แล้วกันนะครับเป็นคลิปของ Ranger แสงมืดด้วยความที่ว่าเดือนหน้านะครับก็จะมีแสงมืดใหม่นะครับแล้วก็ Ranger ตัวปกตินะครับก็มีหลายคนเนี่ยบอกให้ผมเนี่ยจัดอันดับหน่อยคือผมไม่ค่อยได้จัดอันดับเพราะว่ามันมีการปรับข้อมูล Ranger อยู่ตลอดเวลานะเอาจริงเนี่ยอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็บางทีมีผลอยู่กันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะจัดกลุ่มให้ละกันนะครับก็เน้นเลยนะว่า คนที่จะปั้นแสงมืด max ครับเอาเป็นสักตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ของทีม ก็จะแบบว่ามีทีมเดิมที่ดีใช้ได้อยู่แล้วนะครับก็อยากจะรู้ว่าแสงมืด max ตัวแรกของทีมเนี่ยเป็นตัวไหนดีนะครับถ้าไม่มีตัวที่ดีนะครับก็รอก่อนก็ได้นะส่วนใหญ่ก็คงเล่นกันมันเป็นปีแล้วนะครับเพราะว่า 1 ตัวก็น่าจะเล่นประมาณ 1 ปี อันนี้โดยประมาณนะ ผมจะไม่ยึดทีมบนตำนานเป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่า Ranger บางตัวก็ยังเก่งอยู่แหละ แต่ว่าเขาเอาเข้าเอาออกเนื่องจากว่าแก้ทางบ้าง combo บ้างนะครับ บางตัวก็จากเข้าเข้าออกนะครับ จนตัวถลอกแล้วนะครับเอาโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เอา Ranger แสงมืดในเกมตอนนี้ทั้งหมดมีอยู่ 21 ตัวนะครับ แบ่งเป็นธาตุแสงเนี่ย 12 ตัวนะครับ ส่วนธาตุมืด 9 ตัว คือแสงเนี่ยมันนำหน้ามืดไปแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ย 3 ตัวนะนำไปเยอะแล้วนะครับ คือโดยปกติเนี่ยมันจะมาแบบ balance กันนะ แต่หลังๆนี่เริ่มงงๆอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างพฤศจิเนี่ยโดยปกตินะครับมาก่อนก็จะเป็นแสงมาก่อน แล้วก็ตามด้วยมืดนะครับ แล้วก็เดือนธันวาคมเนี่ยคริสต์มาสก็จะมีแสงมืดพิเศษมาอีก 1 ตัวนะครับ อันนี้เริ่มไม่รู้แล้วนะ ว่าจะมาแค่แบบตัวเดียวนะครับหรือ 2 ตัวนะสำหรับเดือนหน้านะ แต่เดี๋ยวก็รอลุ้นกันก่อนดีกว่านะครับว่าจะมาไหมนะครับ แล้วก็เป็นธาตุอะไรเก่งแค่ไหนนะครับ โอเคมาดูกันที่ธาตุแสงก่อนนะครับ มีทั้งหมด 12 ตัวนะครับ การจัด rate นะครับ การจัดกลุ่มผมจะจัดกลุ่มประมาณนี้นะครับหนึ่งนะครับก็คือปั้น max ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นตัวที่เก่งทั้ง skill แล้วก็ความสามารถอาจจะเป็นทาง damage ทาง buff ทางป่วนนะครับ2นะครับเป็นกลุ่มที่ปั้น max ได้อยู่นะครับ แต่อาจจะมีเงื่อนไข เช่น มันอาจจะเก่าไปนิดนึงในเรื่องของ status บางตัวอาจจะตายง่ายด้วยนะครับ หรือเกียร์อาจจะต้องถึงแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเก่งปั้น max ได้อยู่นะครับ กลุ่มที่3นะครับจะเป็นกลุ่มที่อย่าเพิ่งปั้น max เลยรอได้ตัวเก่งๆ รอดูตัวใหม่ๆดีกว่านะ ยกเว้นว่าชอบส่วนตัวหรือว่าต้องการ combo ความสามารถเป็นพิเศษ อันนี้ก็ปั้นได้นะครับ กลุ่มที่4นะครับเวล140 ก็ใช้ได้ดีแล้วนะครับ กลุ่มที่ 5 ก็คือไม่ใช้ก็ได้นะRanger บางตัวนะครับอาจจะอยู่ทั้ง 2 กลุ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับโคนี่อามาเทสึนะครับผมให้อยู่ในกลุ่มที่ 2 ก็คือปั้น max ได้อยู่นะครับ status อาจจะเก่าไปนิดนึงคือตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้หวือหวานะครับ damage ก็ไม่ได้หนักหวือหวานะครับเป็น damage ทะลุใบก็มีนะ แล้วก็ skill buff ก็เจ๋งนะครับคือมันจะทำให้ทีมเนี่ยแล้วตัวมันเองด้วยนะค่อนข้างจะยืนได้นานแล้วก็แข็งแกร่งคือปั้นปุ๊บเนี่ยทีมมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เหมือนกันนะทีมก็จะยืนได้นานขึ้น แต่มันไม่ได้หวือหวาเป็นพิเศษนะครับตัวนี้ผมก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มที่ 2 ก็คือปั้น max ได้อยู่แหละ แต่ว่ามันเก่าไปนิดนึงนะครับlast attack ตายปุ๊บก็สุ่มติด1 skill นะครับแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับตัวหนืดคือตัวหนืดเนี่ยมันเป็นความสามารถที่โดน nerf ลงมาเกือบจะต่ำสุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นความสามารถที่โกงมากเกินไป เขาเลยจำเป็นต้อง nerf นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้กลุ่มตัวหนืดเนี่ยต้องตัวดีๆเยอะ max หมดนะครับเกียร์ต้องถึงนะฉะนั้นเนี่ยอาม่าก็จะ drop ลงไปนิดนึงนะครับในเรื่องของความสามารถนะ ในเรื่องของวงการนะครับ Battle 1ต่อ1เนี่ยไม่รู้ว่าจะยังยืน1หรือเปล่านะใครอยากจะรู้เนี่ยลองขอคู่แข่งที่เจ๋งๆเข้ามานะในส่วนของความสามารถเริ่มมีผลแล้วนะครับอย่างเช่นหยุด5วินะครับอันนี้เริ่มมีผลอยู่กันนะประกอบกับความสามารถทางตัวอื่นเนี่ยมันเริ่มจะ drop ลงไปเยอะประมาณหนึ่งถ้าเล่น1ต่อ1นี่ก็ถือว่ามีผลนะครับอาม่าอยู่ในกลุ่มที่ปั้น max ได้อยู่นะเป็นกลุ่มที่2นะครับมูลหมอดูนะครับปัจจุบันการใช้งานก็ยังคงที่นะก็ไม่ได้แบบเก่งหวือหวาเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ได้กากตัวเนี้ยผมก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มที่อย่าเพิ่งปั้น max เลยนะครับ ถ้าเป็นทีมที่ต้องการตัวแบกก็คือปั้น max ตัวแรกตัว2เนี่ยตัวเนี้ยอย่าพึ่งเลยนะ ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับหลักการใช้งานตัวนี้เนี่ยก็เป็นการดึงศัตรูในกลุ่มข้างหลังเนี่ยมากองกันอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็จะทำให้เพื่อนเราเนี่ยยิงได้ถึงนะครับการก๊อปปี้นะครับ buff ทาง cri ก็เอาไว้ buff ตัวกันบินก็ได้นะครับ ความสามารถบังคับนะครับฟื้นฟูแร่ธาตุนะ Ranger ตายปุ๊บก็จะได้แร่คืนมา 75 เปอร์นะครับความสามารถ hyper combo แร่หนืดคือตัวดีๆมันเยอะนะ ตัวมูลหมอดูก็ให้อยู่ในกลุ่มที่3นะก็อย่าเพิ่งปั้น max เลยนะครับ อาริงคลัชครับผมให้เป็นกลุ่ม 4 กลุ่ม 5 เลยนะคือถ้าจะใช้ก็เวล 140 ก็ได้นะครับหรือไม่ใช้ก็ได้เนื่องจากว่ามันโดน nerf ไปจัดจริงๆนะคือปัญหาเนี่ยแร่ก็ใช้เยอะนะครับยืนก็ใกล้ครับยืนใกล้แร่ก็เยอะตายก็ง่ายครับ summon ก็โดน nerf มันก็เลยเป็นตัวที่แบบว่า กลุ่ม 4 กลุ่ม 5 ครับใช้เวล 140 ก็พอหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับบอสปรับผีนะครับเช่นเดียวกันนะกลุ่ม 4 กลุ่ม 5 เลยนะครับใช้เวล 140 ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าตัวกันบินตัวนี้เนี่ยสมัยก่อนเขาเอาไว้จัดการตัวแซลลี่แม่มดบินนะครับแต่พอมีตัวกันบินดีๆออกมาเยอะเนี่ยตัวนี้นะครับก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ต่อมาครับเบลล่าบินนะครับ ตัวบินเนี่ยถ้าเป็นเวล 140 ผมว่ามันก็จะเริ่มจะใช้ยากแล้วเพราะว่าในกรณีที่ปั้น max ตัวแรกเนี่ยน่าจะอยู่ลีกที่แบบอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นลีกเพชรแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มที่ถ้าใช้ก็เวล 140 ก็พอนะครับหรือไม่ใช้ก็ได้นะ อันต่อมาครับตัวซันนี่เด็กอนุบาลนะครับแม้ว่าจะมี reset skill แล้วก็มี damage ทะลุนะครับดูเหมือนเป็นตัวที่ดีนะแต่ผมให้อยู่ในกลุ่มที่3ก็คืออย่าเพิ่งปั้น max เลยยกเว้นว่าชอบเป็นพิเศษหรือว่าต้องการทาง combo นะครับตัวนี้ใช้จริงเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดตาม skill ที่เห็นนะก็จะอยู่ในกลุ่มที่3นะครับ โคนี่บินนะครับก็กลุ่ม4กลุ่ม5เวล140ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ต่อมาครับเจสสิก้าแสงตัวนี้อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มหนึ่งเลยนะครับปั้น max ได้เลยนะครับเพราะว่ามีทั้งทาง damage damage ทะลุลดหลบนะครับแล้วก็ทาง buff แล้วก็ความสามารถ hyper นะครับตัวนี้ปั้น max ได้เลยนะเพราะว่าตัวแบบนี้มันหาค่อนข้างจะยากครับ skill ค่อนข้างจะครบเครื่องแร่ก็ใช้น้อยตำแหน่งก็ยืนสักไกลเลยนะครับตัวแบบนี้หายากปั้น max ได้เลยนะครับ อ่ะต่อมาครับตัวมูนไอซ็อกกี้เนื่องจากว่าเป็นตัวกันบินนะก็เวล140ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือเน้นย้ำนะว่ามันอยู่ในกลุ่มของคนที่ ไม่ได้เป็นแบบเติมเงินถุงเงินถังไม่ได้อยู่ top ตำนานนะครับก็ต้องการที่จะได้ตัวมาแบกทีมบางคนต้องการแบกทีมหรือว่าเสริมทีมเป็นพิเศษนะครับ คำแนะนำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนบราวน์มายากลเนี่ยผมให้อยู่ในกลุ่มที่2ก็คือปั้น max ได้อยู่มันมีข้อเสียตรงที่ว่าเกียร์ต้องถึงเพราะว่ามันใช้ได้เยอะตัวเนี้ยตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วตัวเกมมีการแอบ buff นะ buff จนมันแบบว่าค่อนข้างจะยืนนานขึ้นนะครับเอาแม้ว่าจะยังโดนสถานะจากฝั่งศัตรูง่ายอยู่นะแต่ว่าการยิงนะครับยิง damage ครับ damage หนักกระเด็นทะลุนะครับ cooldown skill 3วิ เป็นตัวโกงนะจริงๆเป็นกลุ่มตัวโกงนะถ้าเกิดแร่ธาตุเนี่ยใช้ไม่เยอะเนี่ยผมให้อยู่ในกลุ่มที่1เลยนะแต่นี้คือมันติดนิดนึงนะครับคือเรื่องของแร่ธาตุแล้วก็ตำแหน่งมันเป็นตัวชนใกล้ถ้าทีมมีตัว collabo ตัวชนใกล้อยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะแบบว่าปรับลดระดับมานิดนึงนะครับอาจารย์ผมให้อยู่ในกลุ่มที่2นะ ส่วนตัวเอ็ดเวิร์ดแสงตัวเนี้ยผมให้เป็นตัวที่มันกักมากคือผมบอกตั้งแต่ตอนมันออกมาแรกสุดแล้วนะครับว่าข้อเสียของมันเนี่ยคือมัน combo ความสามารถไม่ได้แต่เป็นตัวที่เอาจริงๆเนี่ยแฝงใช้ดีมากๆนะครับเนื่องจากว่า skill ใบทะลุนะครับแล้วก็ลดระยะโจมตีของศัตรูเนี่ยมันยิงในกลุ่มหลัง คือเรียกได้ว่า skill เนี่ยติดดีมากครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งเนี่ยแม้ว่าจะแบบ ไม่ค่อยโดดเด่นมากนักเพราะว่ามันยังเป็นทาง cri อยู่นะครับแต่ว่าในส่วนความสามารถบังคับเนี่ยมันจะเน้นเจาะสายพลังนะครับฉะนั้นเนี่ยพวกตัวสายพลังเนี่ยเจาะดีๆเนี่ยแป๊บเดียวแตกอยู่เหมือนกันนะตัวนี้นะครับบน top ตำนานเนี่ยบางคนก็ปั้น max ตั้งแต่แรกแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ปั้น max นะพอเขาใช้เวล140ไปจนพักหนึ่งแล้วเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งว่ะทำไมใช้แล้วแบบทีมมันดีนะครับมันช่วยใบ้ศัตรูได้เจ๋งมากตอนนี้ก็จะเห็นว่าตัวนี้มัน max เยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมให้อยู่ในกลุ่มกั๊กนะก็คือ max ได้อยู่นะครับกับแบบอย่าพึ่ง max เลยนะครับผมให้อยู่ในกลุ่มที่2กับ3นะคือยังไม่ถึงขั้น1ครับเพราะว่าถ้าเกิดได้มาเนี่ยทีมอื่นๆตัวอื่นต้องดีก่อนแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวทางเสริมนะครับฉะนั้นเนี่ยจริงๆตัวนี้ใช้ดีนะผมว่าเวล140ก็ดีแล้ว คือเป็นตัวที่ดีนะครับ ส่วนตัวล่าสุดนะครับบอส CO นะครับก็จัดอยู่ในกลุ่ม Max ได้อยู่เนื่องจากว่ามันมีปัญหาเรื่องของเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่กับตำแหน่งเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เคลื่อนที่นี่คือช้ามากนะครับแล้วก็เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูเนี่ยกว่าจะเข้าตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะมีปัญหานิดนึงแต่ถ้าเกิดทีมกรอบกลุ่มกันได้เยอะเนี่ยก็ติดดีติดโหดอยู่เหมือนกันนะผมจัดอยู่ในกลุ่มที่2นะครับก็คือ Max ได้อยู่นะครับ ต่อไปครับจะเป็น Ranger มืดบ้างมืดมีทั้งหมด 9 ตัวนะครับตัวแรกสุดนะครับเป็นโยมิโยมิผมก็จัดอยู่ในกลุ่มที่ max ได้อยู่ด้วยความที่ว่าเก่าไปนิดตายง่ายนะตัวนี้ถ้าเกิดโดนดันระยะปุ๊บเนี่ยตายเลยนะครับแม้ว่าจะยืนไกลเนี่ยโดนดันระยะปุ๊บเนี่ยตายง่ายมากคือผมว่าจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าชอบก็ max นะ ถ้าเวล140เนี่ยบางคนเนี่ยใส่เกียร์แบบว่าตายก็ได้ไม่เป็นไรเน้นให้ติด last attack ผมก็ทำเหมือนกันนะไอดีหลักผมใช้แบบนี้เลยนะครับเน้นให้ติด last attack นะครับแล้วก็ combo นะครับแร่นืดเป็น combo ที่มีตัวดีๆเยอะนะครับโยมิก็เลยจะเห็นค่อนข้างเยอะนะตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่ max ได้อยู่เป็นตัวเบื้องหลังของทีมอะแต่ว่าถ้าปั้น max มานะครับแล้วเกียร์ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะปล่อยตัวออกมาตายเนี่ยมันก็จะพอๆกับเวล140นะฉะนั้นเนี่ยก็ผมให้อยู่ในกลุ่ม2นะปั้น max ได้อยู่นะครับ ส่วนตัวของแซลลี่ครูฝึกสัตว์หรือว่าตัวของแซลลี่รถขยะนะครับคือจริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นตัวขยะนะแต่ว่าจุดเด่นของมันเนี่ยไม่ชัดเจนเลยสักอย่างหนึ่งตั้งแต่ออกมาวันแรกนะใครไปดูคลิปรีวิวของผมวันแรกเนี่ยผมก็พูดแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะว่าเหมือนดีแต่บังเอิญว่าผมเปิดได้พอดีใช้จริงไม่ดีผมไม่เคยนำมาติดทีมเลยนะครับตัวนี้เนี่ยบน top นำมาใช้ติดทีมเพราะว่า combo ความสามารถ หลังๆนี่พอมีบอสแสงเข้ามาตัวนี้ก็หลุดไปเลยนะครับก็เป็นตัวที่ เวล140ก็ได้ไหมส่วนตัวของอริสติกิครับจริงๆเนี่ยมันเป็นตัว reset ที่ดีนะแต่ผมเนี่ยก็ยังอยู่ในกลุ่มที่อย่าเพิ่งปั้น max เลยเพราะว่าบางคนอาจจะต้องการตัวที่แบบมาแบกทีมนะครับคือพอสมมติเปิดได้เอลซ่าอย่างเงี้ยตัว reset ก็จะมีแล้วนะครับการปั้น max ก็จะไม่ยากนะเพราะว่าไม่ได้ใช้กบม่วงตัวนี้ผมก็เลยจัดกลุ่ม2กับ3นะจริงๆเนี่ยก็คือจะปั้น max ก็ได้ครับกว่าปั้น max ได้อยู่นะถ้าชอบทาง reset นะครับเพราะว่า skill ของมันก็ค่อนข้างจะครบเครื่องนะ stun นะครับลดหลบ skill นะครับของศัตรูนะครับ ก็ช่วยดีๆนะครับแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบกเป็นพิเศษนะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องการตัวแบกก็อาจจะแบบใช้ไปก่อนเวล140ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ ต่อมาครับตัวซันนี่แมมบดบินครับคือตัวนี้นะครับผมจะอยู่ในกลุ่มที่2กับ3นะครับคือถ้าเกิดมีเกียร์ที่ดีจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ช่วยทีมได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคือเกมเล่นเองก็จะง่ายขึ้นนะครับส่วนเกมตั้งรับถ้าบอทเกรียนก็โหดอยู่เหมือนกันนะแต่ตัวบินเนี่ยมันมีความน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ตัวเกมปรับ nerf ขึ้นมาเนี่ยแล้วตัวกันบินดีๆออกมาเนี่ยตัวบินมันจะแบบว่าใช้งานลำบากเลยนะยกเว้นว่าเกียร์ดีจัดๆนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่ ปั้น max ก็ได้ถ้าชอบจริงๆนะครับหรือว่าอย่าปั้น max เลยนะครับคือทางบินเนี่ยเป็นทางที่บางคนอาจจะยังไม่ชอบมากนักนะครับ ส่วนตัวของซัลลี่หิมะนะครับตัวนี้เป็นตัวกันบินครับผมก็เลยแนะนำว่าก็อย่าเพิ่งปั้น max เลยนะครับก็เป็นในกลุ่มที่3ก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดใส่เกียร์ดีๆตีบวกศักยภาพเนี่ยมันก็พอจะกันบินได้อยู่นะ ฉะนั้นก็อย่าพึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ID 2เนี่ยผมเป็นพยานได้เลยนะครับว่าปั้น max มาไม่แบกทีมครับตัวนี้ไม่แบกทีมนะก็จะอยู่ในกลุ่มที่อย่าพึ่งปั้น max เลยยกเว้นว่าชอบจริงๆหรือจะ combo ความสามารถนะคือเป็น Ranger ที่ status ค่อนข้างจะสูงมาก skill ก็ดูดีแต่พอไม่ทะลุอมตะปุ๊บเนี่ย ลำบากจริงๆนะผมว่าการใช้งานตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะกลางๆไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เลยบอกว่าทุกอย่างดูดีใช้จริงเนี่ยไม่ดีตามที่คิดผมใช้คำนี้นะครับก็เลยอยู่ในกลุ่มที่อย่าเพิ่งปั้น max เลยนะครับ เจมม่วงครับตัวนี้ผมให้อยู่ในกลุ่มที่1เลยนะปั้น max ได้เลยนะครับไอดีหลักผมใช้ปุ๊บเนี่ยรู้เลยนะครับว่าโอ้ยช่วยทีมดีมากนะก็หลักๆจะเน้นเป็นทางป่วนนะครับป่วนก็คือเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับคือด้วยความที่ว่ายืนครับค่อนข้างจะ ใช้ได้ตำแหน่งใช้ได้เคลื่อนที่ก็ไวนะครับไล่เวทก็ถือว่าไวนะครับความสามารถก็ combo แร่หนืดเจมม่วงนี่เอาจริงใช้ดีอยู่งานนะก็อยู่ในกลุ่มที่ปั้น max ได้เลยนะครับ ส่วนตัวของเมอรี่ต้นคริสต์มาสครับก็เวล140ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคือบางคนเนี่ยไปมองที่ลำนำเย้ายวนเป็นหลักนะครับแต่ว่า PVP เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นำไปเล่นใน stage หลักระดับยากโซนที่ศัตรูไม่มีตัวกันบินจะดีเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยไปเล่น stage ยากเอาแล้วกันนะส่วนตัวสุดท้ายครับโคนี่สล็อตนะครับหรือว่าโคนี่นักพนันตัวนี้ผมให้อยู่ในกลุ่มที่ปั้น max ได้เลยนะครับเพราะว่าทางป่วน summon ของมันเนี่ยถือว่าช่วยทีมได้ดีนะมีทั้ง stun นะครับแล้วก็มีทั้งสล็อตนะ แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีนะครับแม่นยำ skill นะครับความสามารถ hyper นะครับขัดขวางผลิตแร่ธาตุแร่ดืดนะครับแล้วก็ last attack ส่วนถ้าเทียบกัน2ตัวนี้ผมไม่ให้คำตอบ เพราะว่ามันต่างก็มีดีนะครับต่างก็มีดีนะครับในส่วนของ summon เนี่ย กลัวแค่ว่าอนาคตจะโดน nerf พอโดน nerf ปุ๊บเนี่ยก็จะแบบว่า summon ก็อาจจะแตกง่ายนะครับแต่ตอนนี้คือถือว่ายังใช้ดีมากๆนะสล็อตนะครับคือปั้น max ปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนโฉมหน้าทีมที่อยู่เหมือนกันนะคู่นี้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปเลือกตามชอบแล้วกันผมไม่เลือกให้นะด้วยความที่ว่าความสามารถก็เหมือนกันนะ ตัวเจมม่วงเนี่ยจะเสียนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเจมม่วงมี last attack ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันจะโหดขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับแต่ตัวนี้มันมี last นะคือตายปุ๊บก็ไม่เป็นไรนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเทียบระหว่างกันลองดูแล้วกันนะว่าเราชอบประมาณไหนเพราะว่า Ranger บางตัวมันเก่งใกล้เคียงกันมากแต่อาจจะแบบแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ อย่างเช่นคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่แบบว่าค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันนะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเล่นทิ้งท้ายกันสัก2รอบดูแล้วกันนะ ว่า Ranger แสงมืดนะครับของทีมผมที่ใช้นะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ทีมผมเนี่ยแสงมืดจะใช้เป็นเจมม่วง max ครับบราวเมกลอาม่า max ครับแล้วก็โยมิเวล140นะครับแล้วก็ ตัวของเอ็ดเวิร์ดแสง คือทำไมผมไม่ใช้อลิสติกิมีคนถามเยอะมากนะครับคือเกียร์เนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะว่าเกียร์ผมไม่พอนะครับคือเกียร์ของอลิสติกิเนี่ยมันไปตกอยู่กับเอ็ดเวิร์ดแสงนะครับผมก็เลยจำใจต้องถอดอลิสติกินะครับเพราะว่าพอเป็นเวล140ปุ๊บเนี่ยในลีกแถวๆนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องปล่อยตัวออกมาสู้กันได้นะต้องปล่อยตัวออกมาไวๆนะครับผมก็เลยมีการ เอาอลิสติกิออกแล้วกันนะซึ่งผมก็ไม่ได้เน้นทาง combo มากมายนะอันนี้คือทีมผมเนี่ยเอาตรงๆนะ combo มั่วด้วยซ้ำครับ เราเลือกตามชอบเลยนะครับตัวชนใกล้ผมเลือกเป็นเมลิโอดัสนะครับ ตัวป่วนนะครับความสามารถนะครับ ก็รูเรียสนะครับหยุด5วินะครับ ชินจังนะครับก็ยังอยู่ ตอนแรกคิดจะทางชินจัง max 2ตัวมาแบบขำๆด้วยนะ แต่ว่าพอเปิดได้ตัวเอลซ่าปุ๊บนะครับก็ ใช้เอลซ่าเลยนะครับแล้วพอเปิดได้เอลซ่าปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยถอดอลิสติกิออกไปเลยนะครับเพราะว่า reset ก็หวังพึ่งเอลซ่าไปแล้วกันนะดูนะครับว่าข้างหลังเนี่ยกระโหลกม่วงครับเนี่ยเห็นไหมกระโหลกม่วงจากเอ็ดเวิร์ดแสงเนี่ยติดตลอดเวลานะครับ มันก็เลยแบบเป็นตัวที่แบบเฮ้ยเวล140ก็ดีแล้วนะครับ ถ้าปั้น max เนี่ยมันอาจจะติดนิดนึงตรงที่ว่าไม่ได้มี damage skill แล้วก็ combo ความสามารถไม่ได้ มันก็เลยอยู่ในกลุ่มที่กักๆนิดนึงนะก็คือปั้น max ได้อยู่นะครับหรือว่าจะปั้นก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ ทีมนี้นะครับก็แสงมืดนะครับคือแสงมืดเนี่ยถ้าเรามีตัวแสงมืดดีๆนะครับ max เยอะกว่าชาวบ้านเนี่ยมันก็แบบยกระดับทีมได้อยู่เหมือนกันนะ แต่สำคัญก็คือควรจะต้องมีเกียร์ ดีๆด้วยนะครับบน top เขาเลยจำเป็นต้องวิ่งนะเนื่องจากว่า เกียร์นะครับที่เป็นของธาตุแสงธาตุมืดโดยตรงเนี่ยไม่มีขายตัวเกมฉลาดมากอยากได้ต้องวิ่งเอานะครับหรือว่าไปใช้เกียร์ที่มันเป็นเกียร์ของตามสายเกียร์พลังนะครับเกียร์ไหวพริบเกียร์ว่องไวนะครับไปหาใส่เอา เกียร์วิ่งนะครับมันก็เลยแบบดูนะครับว่าเจมม่วงฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ย max เนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยทีมของเราต้องมีตัวแกนกลางของทีมที่ช่วยนะ คือแข็งเป็นหินนะครับก็ต้องยืนให้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยพวกฮิวเลือดเกราะเลือดสำคัญนะสำคัญนะ ยิ่งฮิวเลือดนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ อันนี้โดนแล้วเปลี่ยนร่างคืนครับเนี่ยทั้งเปลี่ยนร่างครับทั้งกระโหลกม่วงนะครับค่อนข้างจะ เห็นผลชัดเจนครับคือเกมนั่นเองนี่คือสบายหายห่วงเลยนะ อาม่าใบนะครับบราวน์เมโกนยิงกระเด็นนะครับ เอ็ดเวิร์ดแสงยิงใบม่วงข้างหลังอีกโอ้โหเจมม่วงเปลี่ยนร่างอีกนะครับค่อนข้างจะครบเลยทีเดียวนะครับอ่ะฉะนั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ คืออย่างที่บอกนะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับตัวที่มันใกล้เคียงกันจริงๆเนี่ยบางทีให้ลองเลือกเอาเองนะครับ ว่าแบบอยากได้ประมาณไหนอยากให้ลองทดสอบเล่นดูนะครับว่าเล่นแบบไหนมันเข้ามือนะครับตัวไหนช่วยเกมเล่นเองชนะง่ายขึ้นนะครับเกมไหนตัวไหนนะครับช่วยในเกมตั้งรับได้ดีขึ้นเนี่ยอยากให้ลองทดสอบดูนะครับเพราะว่าอย่างคนที่จะปั้น MAX แสงมืดเนี่ยปั้น MAX ตัวแรกตัว2เนี่ยต้องเป็นคนที่เล่นเก่งแล้วประมาณหนึ่งคือต้องเล่นมานานแล้วประมาณหนึ่งนะก็ตัวที่ต้องการเนี่ยคงจะต้องการตัวที่ได้มาแล้วแบบทำให้ทีมแข็งแกร่งหรืออาจจะป่วนสุดยอดหรือว่าแบกทีมแบบจัดๆไปเลยนะครับก็จัด ranking จัดกลุ่มให้ตามนี้แล้วกันนะก็บอกไปแล้วนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ